อ่าเจริญพรศรัทธาญาติโยมนะครับ ก็คือว่ามื้อนี้โยมแม่ผู้เก่าผู้เดิมอ่าเพิ่นได้มาวัดเฮาอีกแล้วนะครับเนาะมื้อเช้านี้โยมแม่เพิ่นก็ถ่ายรูปอ่าส่งมาใน ไลน์ ให้พระอาจารย์เบิ่งว่าฮอยปริศนาเกิดขึ้นอีกแล้วครับญาติโยมพี่น้องป้องปายสายบุญนะครับเนาะเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าเที่ยวนี้เกิดขึ้นอยู่บ้านนะครับเนาะหลังจากที่โยมแม่เพิ่นเคยมาแล้วรอบก่อนช่วงนั้นเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดนะครับเกิดฮอยปริศนาขึ้นอยู่วัดก็บ่ฮู้ว่าฮอยหยังนะครับเนาะโยมแม่เพิ่นก็เลยบ่ได้บอกพระอาจารย์กลับไป เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟังพระอาจารย์ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ญาติโยมเห็นอ่าในในช่วงอ่าช่วงนั้นนะครับเนาะก็บ่บ่ได้โดนปานใดครับสิบกว่ามื้อมานี่ล่ะสิบ ยี่สิบมื้อเป็นเรียกว่าเป็นเดือนหนึ่งนะครับบัดทีนี้เพิ่นมาอีกแล้วครับรถคันเก่าคันเดิมมามาอีกแล้วญาติโยมทั้งหลายก็คือว่าอ่าเกิดฮอยปริศนาขึ้นว่าซั่นหลังจากเพิ่นเอารถไปล้างครับ หลังจากเพิ่นล้างล้างรถแล้วบัดทีนี้ก็ว่าฮอยนี่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี่ครับญาติโยมอ่าก็สิเป็นลักษณะนี้ครับญาติโยมทั้งหลายก็บ่รู้ว่าเกิดเกิดหยังขึ้นนะครับเนาะเอาโยมแม่อ่าถือเอาไม้เนาะถือเอาไม้เป็นจังไดแม่ฮอยเกิดขึ้นในลักษณะใดเป็นจังได
ค่ะ ก็คือว่าเห็นมื้อเช้านี้ค่ะ ลูกสาวขี่รถไปก็เลยว่าอิหยังมาเหลี่ยมใส่ตาอยู่เทิงอยู่เทิงหลังรถว่าซั้น บัดนี้ขี่รถมาเบิ่งเลยฟ้าวไปบอกแม่แม่แม่ปู่มาบ้านเราว่าซั้นเพิ่นมาขึ้นรถให้อีกแล้วว่าซั้นก็เลยว่าเอ้าแม่ไปเบิ่งก่อนนะว่าซั้นโอ้ยขึ้นเต็มรถเลยจั่งแม่นเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอีกรึจั่งใดรึมันมีบุญสัมพันธ์กับเพิ่นบ่ซั้นดอกว่า จั่งใดก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็บ่ให้ดราม่าเด้อค่ะเด้อบ่ให้ดราม่าก็บ่คือฮอยนี่ก็ก็คือฮอยปริศนาคือว่าคือพระอาจารย์เพิ่นว่าหั้นล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดว่าเอาเฮ็ดเองบ่จั่งซี้บ่สามารถเฮ็ดเองได้ค่ะนี่ คือเพิ่นมาขึ้นรอบสองค่ะ นี่นี่คือรอบสองขึ้นอยู่บ้านค่ะ ค่ะขึ้นหลายขึ้นหลายค่ะก็ฮอยใหญ่ค่ะฮอยใหญ่เลย ขึ้นเที่ยนี้ฮอยใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าชุดเก่าอีก ค่ะ ขึ้นเทิงท้ายเทิงหลังคาแล้วเทิงหน้าฝากระโปรงข้างหน้าก็ขึ้นค่ะ เที่ยวนี้ขึ้นหลายอีหลีถ้าเพิ่นสิมาให้โชคให้ชัยก็ให้เจริญรุ่งเรืองบ่รึจั่งใดซั้นเดะว่าพากันเว้ากันก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้พารถมาหาพระอาจารย์อีกคือเก่า
ว่าจะนี่ขึ้นเฮียน
ค่ะแต่ว่าเที่ยวนี้ขึ้นอยู่บ้านบ่ได้ขึ้นอยู่วัด
ทะเบียนบ้านนะแม่ทะเบียนบ้าน
ค่ะเลขบ้านเลขที่ก็สองแปดหกเด้อค่ะ
อายุเด้อแม่
อายุห้าสิบหกปีค่ะ ค่ะ เลขทะเบียนรถ สองหนึ่งห้าสอง คือเก่าล่ะค่ะ คันเก่า
คันเก่าคันเดิม
ค่ะ คันเก่าคันเดิมที่เพิ่นขึ้นสุดก่อนก็ขึ้นอยู่วัดนะคะที่มาทำบุญ ค่ะ เที่ยวนี้ขึ้นหลายกว่าเก่าชัดกว่าเก่าอีกค่ะ ผู้ใดเขามาเห็นเขามาเบิ่งก็สาธุเป็นบุญหูบุญตานำกันเนาะค่ะเนาะ
ใช้วิจารณญาณนะแม่เนาะ
ค่ะ วิจารณญาณในการรับชมรับเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ อันนี้นี่บ่แม่นฮอยเฮ็ดขึ้นมาเอง คือฮอยปริศนา แต่เป็นเจ้าของรถก็ยังบ่ฮู้ว่าฮอยอิหยัง คือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่มีผู้ใดเฮ็ดขึ้นมาก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นแบบนี้โลด ค่ะ เห็นแบบนี้โลดก็เลยโทรมาหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ก็ฉันข้าวอยู่ว่าซั่นค่ะมื้อเช้านี่ก็เลยว่า พระอาจารย์เอ้ยปู่มาขึ้นรถให้อีกแล้วล่ะ พระอาจารย์ก็บอกเอาเขามาให้พระอาจารย์เบิ่งแหน่ก็เลยช่วงบ่ายก็เลยเข้ามาหาพระอาจารย์นี่ล่ะค่ะ ก็ได้เห็นได้พระอาจารย์ก็เลยได้ถ่ายรูปถ่ายหยังลง พระอาจารย์ก็ว่า มันฮอยปริศนาเหลือเชื่ออีหลีสิมาขึ้นซ้ำเที่ยที่สองอีก
แปลกดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่ก็แปลกแปลกดีคือกันนะคะแปลกอีหลีว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่กันอันนี้นะเทื่อที่สองขึ้นรถคันเดียวนี่แหละค่ะ จอดเรียงกันไว้สองคันกับรถกระบะอยู่ข้างกันก็บ่ขึ้นมาขึ้นรถเก๋ง
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกนะแม่เนาะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่แปลกอยู่
ได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะฝากกด
คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ
ค่ะ
บ่ได้มักเบิ่งก็เลื่อนผ่านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ เด้อผู้ใดบ่มักเบิ่งผู้ใดมักเบิ่งก็
ติดตามเบิ่งไป
ค่ะติดตามเบิ่ง
เอาส่ำนี้เนาะแม่
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ
มื้อนี้ก็อนุโมทนาเนาะโยมแม่เด้อ
ค่ะ ค่ะ สาธุ